สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะแนวนะครับว่าคนที่เป็นนักศึกษาวิชาทหารหญิงชั้นปีที่3หรืออสทพหญิงหรือมาจากคำว่าอาสาทหารพรานหญิงเนี่ยนะครับ จะสอบเข้ารับราชการเป็นนายทหารสัญญาบัตรได้อย่างไรนะครับอันนี้ผมอ้างอิงจากประกาศของปีงบประมาณ68เลยนะครับสำหรับใครหลายคนที่เรียนรด.ปี3นะครับสำหรับบุคคลพลเรือนทหารกองหนุนของผู้หญิงเนี่ยใครเรียนรด.ปี3มาหรือถ้าใครเป็นอาสาทหารพรานผู้หญิงอยู่นะครับ จะมีสิทธิ์สอบคัดเลือกเป็นนายทหารสัญญาบัตรในส่วนของกองทัพบกได้นะครับ แล้วจริงๆเนี่ยตำแหน่งก็มีหลายรูปแบบให้เราเลือกนะครับแต่ตำแหน่งที่ผมแนะนำเนี่ย ให้เราดูในส่วนของตำแหน่งที่นะครับ สมมุติถ้าใครหลายคนเนี่ยที่จบปริญญาที่ชื่อวุฒิอาจจะแปลกกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับให้สมัครในตำแหน่งที่ไม่จำกัดปริญญานะครับไม่จำกัดปริญญา อันนี้เนี่ยก็คือคุณจบปริญญาตรีสาขาไหนเนี่ยคุณสมัครได้ขอแค่กพ.รับรองคุณวุฒิของคุณนะครับ แล้วการสอบเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าถ้าเป็นตำแหน่งที่ไม่จำกัดชื่อปริญญานะครับ การสอบเนี่ยเขาจะไม่ได้สอบยากเท่าตำแหน่งเฉพาะทางสังเกตได้เลยเขาจะบอกว่าสอบเฉพาะวิชาพื้นฐานนะครับ ซึ่งวิชาพื้นฐานเนี่ยเราก็ไปดูนะครับไปดูว่าเขาสอบอะไรในประกาศข้างบนนะฮะ สำหรับตำแหน่งที่ไม่จำกัดวุฒิปริญญาเนี่ยถ้าน้องเป็นรด.ปี3มาหรือเป็นอาสาทหารพรานเนี่ยผมแนะนำว่า โอเคนะครับเพราะสอบไม่ยากสอบวิชาทั่วไปที่สำคัญเนี่ยอย่างปี68มีอัตราพันตรีนะครับแล้วก็อัตรา ร้อยโทนะครับ รับผู้หญิงนะฮะรับผู้หญิงมีเหล่าแพทย์1เหล่าสบสารบัญ1นะครับแต่ถ้าใครหลายคนที่อาจจะจบในส่วนของวุฒิเฉพาะทางขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าน้องมาสอบในสนามสำหรับคนจบรด.ปี3หรือเป็นอาสาทหารพรานโดยเฉพาะเนี่ยนะครับ จะตัดคู่แข่งได้เยอะเพราะว่าถ้าไปสอบกับบุคคลพลเรือนเนี่ย ก็คู่แข่งก็จะเยอะขึ้นถูกไหมครับถ้าใครจบพวกการจัดการทั่วไปการตลาดการเงินบัญชีโลจิสติกนะครับก็มาในตำแหน่งของผู้ช่วยพลาได้นะครับแต่ต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นตำแหน่งที่เขาจำกัดคุณวุฒิเนี่ยมันก็จะมีวิชาเฉพาะขึ้นมานะฮะซึ่งวิชาเฉพาะเนี่ยอย่างอันนี้เขาบอกว่าสอบวิชากลุ่มสอบที่6นะครับ สอบเพิ่มเห็นไหม เราก็ขึ้นมาดูนะครับกลุ่ม6ก็คือการเงินบัญชีเราก็มาดูว่าสอบอะไรบ้างก็ไปอ่านมานะครับ จบสถิติ คหกรรมอาหารโภชนาการนะฮะ จะเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าจบรด.ปี3หรือเป็นทหารพรานเนี่ยมีโอกาสได้บรรจุเป็นนายทหารสัญญาบัตรนะครับสำหรับใครหลายคนที่จบปริญญาตรีมา ด้านศิลปศาสตร์มนุษยศาสตร์ก็มีนะพวกภาษาวรรณคดีภาษาอังกฤษภาษาไทยศึกษาศาสตร์ จบคอมพิวเตอร์นะก็เลื่อนได้นะครับหรือถ้าใครจบ ถ้าใครที่เคยเรียนพวกสายเวชระเบียนน่ะสถิติคอมพิวเตอร์การคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มาเป็นนายทหารทะเบียนการแพทย์ได้นะครับ อันนี้เนี่ยอ้างอิงจากประกาศที่เขารับปีงบ68นะฮะจะเห็นได้เลยว่าสาเหตุที่เขารับ คนจบรด.ปี3ผู้หญิงและอาสาทหารพรานเนี่ยก็คือบรรจุลงในตำแหน่งที่ขาดแคลนนะครับตำแหน่งที่ขาดแคลนนั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยปี68เนี่ยเขาจะรับ จากหลายกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือเป็นนายทหารสัญญาบัตร นะครับ68อัตรา ก็คือ68อัตราเนี่ยนะครับก็จะรับจากใครบ้างนะฮะรับจากบุคคลผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นนายทหารประทวนสังกัดกองทัพบก45อัตรา แล้วก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับรับจากคนที่จบรด.ผู้หญิงชั้นปีที่3หรือเป็นอาสาสมัครทหารพรานนะครับ10อัตรา นะครับอันนี้รับจากทหารอาสานะครับทหารอาสาเนี่ยเอาง่ายๆก็คือ เป็นทหารที่ไม่ใช่ข้าราชการรับเข้ามานะครับแล้วก็จะมีการเปิดสอบให้มาสอบในรอบนี้ก็ได้นะครับจำนวน13อัตรานั่นเองนะ ในส่วนของทหารอาสาผู้ชายนะครับ ทหารอาสาผู้ชายเนี่ย ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าส่วนมากถ้าเป็นทหารอาสาผู้ชายนะครับแล้วจะมาบรรจุเป็นนายทหารสัญญาบัตรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยจำกัดสาขาวิชาเห็นไหมครับจะไม่จำกัดสาขาวิชาก็คือจบ ป.ตรีอะไรก็ได้นะครับที่กพ.รับรองนะฮะเขาจะไม่จำกัดเลยเห็นไหมครับ แต่ก็ต้องทำใจว่าส่วนมากถ้าคุณเป็นทหารอาสามาก่อนนะครับ เหล่าที่จะลงเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นเหล่าลาบนะครับปปานี่น่าจะปืนใหญ่นะมนี่น่าจะเป็นเหล่าม้านะครับชอช้างนี่คือเหล่าช่างนะครับพอทอนี่น่าจะพลาธิการถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าผิดขออภัยนะครับสพนี่น่าจะสรรพวุธนะถ้าจำไม่ผิดก็คือเอาง่ายๆจะมีให้ลงทั้งเหล่า สนับสนุนการรบ เหล่าช่วยสนับสนุนการรบเหล่ารบนะฮะถ้าเป็นทหารอาสาเนี่ยแต่อย่างที่ผมบอกข้อดีก็คือเขาจะไม่จำกัด วุฒิปริญญานะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจบชื่อแล้ววุฒิจะไม่ตรงขอแค่กพ.รับรองนะฮะ ขอแค่กพ.รับรองแล้ววิชาเนี่ยเห็นไหมครับว่าวิชาพื้นฐานเนี่ย ก็คือสอบตามนี้เลยไทย6อังกฤษ60วิชาทหารความรู้ทั่วไปนะฮะซึ่งการสอบแบบนี้เนี่ยมันจะง่ายกว่าการไปสอบแข่งกับบุคคลพลเรือนภายนอกนะครับที่เขาทั้งจำกัดคุณวุฒิจำกัดความเฉพาะและมีการสอบทั้งเชิงวิชาการ ภาคเบื้องต้นและภาคเชิงลึกนะครับ อันนี้สำหรับทหารอาสาผู้ชายรด.ปี3ผู้หญิงอาสาทหารพรานหญิงนะครับใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในเว็บยสทบนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ในแนวคร่าวๆนะ